ทำไมคุณครูมี่มาช้าจัง
<laughs> บอกว่าอย่าเลยเส้นไงอย่าออกมาเลยเส้นเข้าไปข้างในเออกินโดนัทไหมเนี่ย
อืม
ไม่ออกไปนอกเส้นจิรถมาแอบหลังป้าไหม
อืม
เฮ้ <laughs>
ไม่ออกไปสิ
โดนท่อมันร้อนไปทางนู้น
ออกไม่ไม่ไม่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรนี่นู่นนู่นนู่นกระรอกยักษ์ <laughs> เห็นยังเห็นยังนี่นี่นี่กระรอกยักษ์นี่นี่กระรอกยักษ์
เฮ้ยแมว
เอาเหรอไม่ใช่กระรอกยักษ์เหรอน่ะน่ะไปแล้วน่ะกระรอกยักษ์
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
มันแมวเฮ้ยออกไปนะที่โรงเรียนน่ะเฮ้ยมันตัว
ไหนกระรอกยักษ์ไปไหนแล้วอุ้ยขึ้นกำแพงไปแล้ว
ไม่ใช่มันแมว
เอาเหรอ
มันแมวกระโดดไปอ่ะ
อืม
มันอยู่ในต้นไม้ได้ยังไงอ่ะ
มันปีนต้นไม้ได้ไง
มันเก่งมากทรงตัวเก่งด้วย
มันเก่งมากอืม
มันตัวเก่งเหมือนกัน
มันเก่งมาก
มันตัวเก่งในต้นไม้ด้วย
อืม
มันคงก็เก่งบอกว่าคงก็เก่งไม่ลงด้วย
จับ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 เอ๊ะบอกว่าไม่ไปวนทางโน้นท่อมันร้อนยังจะวนอีกนี่อะไรคะมีมี่ฝากธนาคารไหนเปิดสมุดธนาคารรีไซเคิลจิเน้นอะไรเน้นร่วมไม่เน้นคะแนน
จะบอกว่าอะไรนะ
<laughs> เน้นร่วมกิจกรรมไงไม่ได้เน้นคะแนนไหม
ไม่ได้ทำไม
เออได้น้อยไม่เป็นไรแต่เน้นว่าร่วมทำกิจกรรมใช่ไหมคะ
เสียงอะไรอ่ะ
คุณครูเริ่มเปิดเพลงแล้วคุณครูเวรจอจอ
อะไรคือเห็นไหมคือเห็นคือไอ้คือเห็น
อืม